สวัสดีค่ะ วันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ อย่าลืมมาพบกับพวกเราที่งาน Star Phenonmenon The ALL IN Offer และแคมเปญพิเศษอีกมากมายที่ BENZ TALINGCHAN ที่เดียวนะคะ เชิญชมในงานด้านในได้เลยค่ะ
สวัสดีครับเอ่อตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ BENZ TALINGCHAN เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ วันนี้บรรยากาศที่โชว์รูมเนี่ยต้องบอกเลยว่าคึกคักมากๆนะครับ เพราะว่าอยู่ในช่วงของงาน Star Phenonmenon The ALL IN Offer นะครับ ในงานนะครับจะมีทั้งรถที่จัดแสดงหลายๆรุ่นนะครับ แล้วก็มีแคมเปญพิเศษมาฝากกันแน่นอนนะครับ ตอนนี้ทัพฝ่ายขายเขารอต้อนรับเราอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปพบกันเลยครับว่ามีรถรุ่นอะไรที่จัดแสดงอยู่บ้างนะครับ ตามผมมาเลยครับ อ่ารุ่นนี้ครับคันแรกเลยพบกับคุณไต้กงนะครับสวัสดีครับ
ครับ อ๋อสวัสสวัสดีครับ ผมไต้กงเป็นตลิ่งชันนะครับ วันนี้เราอยู่กับรถรุ่น จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี เอ็ม จี Dynamic นะครับ ก็จะมาพร้อมกับชุดแต่ง เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับ เป็นรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่นะครับ นั่งได้ทั้งหมด ห้า ที่นั่งเลย ราคาเพียง สามล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็ออปชั่นครบครันเลยครับพี่ ยินดีแนะนำด้วยได้ทุกอย่างเลยครับผม
อ่าก็ถ้าสนใจ จี แอล ซี นะครับก็มาติดต่อสอบถามคุณไต้กงได้เลยนะครับ
ได้ครับ ได้เลยครับยินดีให้คำแนะนำครับผม
โอเคขอบพระคุณคุณไต้กงมากเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ
คันต่อไปคันต่อไปครับคันนี้เหมือน upsize ขึ้นมานิดนึงครับจาก จี แอล ซี นะครับคันนี้คันนี้มันรุ่นอะไรครับผมอ่า
ครับผม คันนี้นะครับเป็นรุ่นของ จี แอล อี สามร้อย Diesel เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับ เป็นที่สุดของ เอส ยู วี รถยนต์ เจ็ด ที่นั่งที่ให้สมรรถนะเครื่องยนต์ดีเซล สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้านะครับรถคันนี้เหมาะกับครอบครัวใหญ่นะครับที่สามารถนั่งได้หลายท่านนะครับ
โอ้
มีน้องเล็กๆนั่งได้อีกข้างหลังเป็นรถ เจ็ด ที่นั่ง BENZ TALINGCHAN มีราคาพิเศษที่มอบให้กับคุณลูกค้าที่สนใจ จากเดิมรถคันนี้เป็นรถนำเข้าประกอบนอก ราคา หกล้านหกหมื่น ลดราคาเหลือ ห้าล้านสองแสนเก้าหมื่น เท่านั้น ซึ่งพิเศษมีเพียงคันเดียวเท่านั้น
โอ้โห
มาในงานนี้ได้นะครับ
ราคาพิเศษมากๆแล้วก็ตัวรถเนี่ยครับก็น่าสนใจมากๆเช่นเดียวกันนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูรุ่นต่อไปกันดีกว่าครับว่ามีรุ่นไหนให้ดูอีกนะครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับกับ เอส ยู วี สอง รุ่นนะครับ เรียกว่าสวยงามกันทั้ง สอง รุ่น ทีนี้มาที่รุ่นต่อไปลองดูเป็นซีดานบ้างครับผม เราอยู่กับเซลล์สาวสวยของเราพี่ออนนั่นเองครับ
ค่ะสำหรับ C-Class นะคะก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นขายดีนะคะของ Mercedes-Benz เนื่องจากว่าเขาเนี่ยมีให้เลือกหลากหลายรุ่นแล้วก็หลายออปชันมาก ๆ เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ซี สามร้อย อี Plug-in Hybrid นะคะ หรือว่าจะเป็น ซี สองสองศูนย์ ดี ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลล้วนอย่างคันนี้ค่ะ ที่อยู่กับออนตรงนี้ก็จะเป็น ซี สองสองศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี Dynamic ราคาจำหน่ายอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะสำหรับวันนี้นะคะออนก็มีโปรโมชั่นดีๆ แล้วก็ส่วนลดพิเศษ รวมถึงดอกเบี้ยพิเศษต่างๆ มากมายนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจทดลองขับ หรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อออนเข้ามาได้ที่เบนซ์ตลิ่งชัน แล้วพบกันที่เบนซ์ตลิ่งชันนะคะ
เป็นยังไงบ้างครับ ทั้งรถทั้งเจ้าหน้าที่เนี่ยสวยไม่แพ้กันเลยใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวเราไปพบกับรุ่นต่อไปกันเลยครับ ตามผมมาเลยครับมาต่อกันเลยครับผมที่รถรุ่นต่อมานะครับ เห็นจอดเด่นเป็นสง่าอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เขาพามารู้จักกันนะครับผมสวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้มีรุ่นอะไรมาแนะนำครับ เชิญเลยครับ
ก็ถ้าจะพูดถึงงาน Star Phenomenal The All In Offer ของเราแล้วนะครับ เราจะไม่พูดถึงรถรุ่นนี้เลยคงไม่ได้ ก็คือ S-Class เอส ห้าหกศูนย์ อี เอ เอ็ม จี Premium ครับ
นิยามใหม่แห่งความหรูหรานะครับที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีอันชาญฉลาดนะครับสะท้อนความเป็นยนตรกรรมอันดับหนึ่งของแบรนด์รถยนต์ Mercedes-Benz นะครับที่พร้อมจะเปิดประสบการณ์การเดินทางระดับ First Class ให้กับคุณครับ
รอให้ทุกท่านได้มาสัมผัส แล้วก็เป็นเจ้าของแล้วที่งาน Star Phenomenal The All In Offer ที่เบนซ์ตลิ่งชันของเราครับ
ครับผม
ขอบคุณทั้งสองท่านมาก ๆ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านไหนสนใจ S-Class นะครับ ติดต่อสุดหล่อทั้งสองท่านของเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูรุ่นต่อไปครับ ตามมาเลยครับ เมื่อกี้เราพบกับหนุ่มๆไปแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยลองไปดูสาวๆกันบ้างนะครับ แล้วก็บอกเลยครับว่าสวยทั้งรถสวยทั้งคนแน่นอนตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
ด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดอย่าง Plug-in Hybrid ตอบโจทย์ทั้งความประหยัดและรักษาสิ่งแวดล้อม วันนี้ Mercedes-Benz เรามี สอง รุ่นมาแนะนำค่ะ รุ่นแรกเป็น ซี สามร้อย อี Plug-in Hybrid ค่ะ ราคาเริ่มต้นเพียง สองล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
และเพิ่มความหรูหรากว้างขวางมากยิ่งขึ้น กับรุ่น E สามร้อย E Plug-in Hybrid ราคาเริ่มต้นเพียง สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท หากลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาชมรถและนัดทดลองขับได้ที่เบนซ์ตลิ่งชันค่ะ ที่งานเรามีแคมเปญพิเศษ ราคาที่ทุกคนคาดไม่ถึงแน่นอนค่ะ แล้วมาพบกับก้อย
และปุยนุ่นที่งานได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปที่รุ่นต่อไปกันเลยครับผม มาพบกับสุดหล่อของเราอีกหนึ่งท่านนะครับ
ครับพี่โอสวัสดีครับ
สวัสดี
วันนี้ขอเสนอเป็นรถยนต์สปอร์ตคูเป้สี่ประตูนะครับ อย่างเจ้า ซี แอล เอส สามร้อย ดี เอ็ม จี Premium คันนี้นะฮะ ที่มีการดีไซน์เหนือระดับและโฉบเฉี่ยวด้วยไฟหน้าแบบ Multi Beam แอล อี ดี นะฮะ ลงตัวด้วยกระจังหน้าแบบ Diamond Grille นะฮะ แล้วก็ทรงพลังด้วยเครื่องยนต์ ดีเซลนะครับขนาด หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า แล้วก็หากคุณชื่นชอบความหรูหราและสะดวกสบายนะครับ เจ้า ซี แอล เอส สามร้อย ดี เอ เอ็ม จี Premium คันนี้เนี่ยมีให้คุณสัมผัสไปพร้อมๆกันนะครับ ที่ผมพูดมาเนี่ยนะครับ กับราคาค่าตัวเพียง สี่ล้านสี่แสนสามหมื่น บาท ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ อยาก test drive อยากสัมผัสรถคันจริงคันนี้นะครับ ติดต่อผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า สอง สี่ เก้า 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 นะครับพี่โอ๊ค
ครับผมขอบคุณน้องเติ้ลมากๆเลยนะครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ ซี แอล เอส สามร้อย ดี เอ เอ็ม จี Premium ทั้งออปชันเนี่ยจัดเต็มแล้วก็ราคาเนี่ยก็เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ
ครับ
กับดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์แบบนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณเติ้ลมากเลย
ครับขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวรุ่นต่อไปครับ จะเป็นรุ่นอะไรตามผมไปดูได้เลยครับ แต่บอกเลยว่าพิเศษแน่นอนครับ เพราะว่าแหมมันยังไม่มีวิ่งบนท้องถนนเลยครับรุ่นนี้ตามมาเลยครับ ก็มาถึงคันต่อไปกันเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นใครไปไม่ได้เลยครับ กับนี่เลยครับเจ้าหน้าที่สุดหล่อของเรานะครับ สวัสดีครับปรัชครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้เราอยู่กับรุ่นอะไรครับ ผมเห็นหน้าตาแบบไม่คุ้นเลย
รุ่นนี้ต้องบอกรุ่นใหม่ เพราะว่าเพิ่งจะเปิดตัวไปเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ กับชื่อของเขาก็คือ จี แอล บี สองร้อย Progressive นะครับสำหรับ จี แอล บี สองร้อย เนี่ยต้องบอกว่าตื่นเต้นมาก ๆ เพราะเป็นครั้งแรกของ Mercedes-Benz ประเทศไทยนะครับ ที่นำรถ เจ็ด ที่นั่ง สาม แถวเนี่ยมาใส่ไว้ในรถที่เป็น เอส ยู วี แบบ Compact Car นะครับ นอกจากที่นั่งจะเยอะแล้วเนี่ยยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่อัดแน่นนะครับไปด้วยระบบปฏิบัติการ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็พ่วงด้วยระบบ Mercedes Me Connect ที่เราสามารถเช็คผลบนมือถือได้สำหรับพละกำลังของเขานะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบนะครับ เทอร์โบชาร์เจอร์พร้อมกับอินเตอร์คูลเลอร์ขนาดเครื่องยนต์ก็คือ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง ซีซี แต่ให้แรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า หากเทียบในรถที่เป็นไซส์ หนึ่งพันสามร้อย เนี่ย แรงม้าระดับนี้ต้องถือว่าสูงมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้อ่ะสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็มาพบมาเจอกันได้ครับที่โชว์รูมของเบนซ์ตลิ่งชันนะครับ
อ่าต้องขอบคุณปรัดมากๆเลยนะครับ ถ้าใครอยากมาพบกับรถสุดหล่อกับเจ้าหน้าที่สุดหล่อของเราก็เรียนเชิญได้เลยนะครับที่เบนซ์ตลิ่งชันนะครับ เดี๋ยวรุ่นต่อไปจะเป็นรุ่นอะไรตามผมมาดูเลยครับ มาต่อกันที่รุ่นต่อไปนะครับผมอ่าก็พบกับเซลล์สุดหล่อของเราอีกหนึ่งท่านนะครับ สวัสดีครับพี่ปิงครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จอดรออยู่ข้างๆนี้เป็นรุ่นอะไรครับผม
รุ่นนี้นะครับผมเป็นรถรุ่น อี สองร้อย Coupe เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับผม
ครับ
ภายใต้การคิดค้นและพัฒนาของ Mercedes-Benz นะครับทำให้คันนี้มีความเป็นสปอร์ต สไตล์คูเป้ครับที่หรูหราเลย เนี่ยครับสังเกตได้จะมีความสวยงาม มาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันเลย ไม่ว่าจะเป็นออปชันต่างๆนะครับที่ในรถมีมาให้ และที่ขาดไม่ได้ครับ ความปลอดภัยเนี่ยที่มาเต็มเลยสำหรับรถรุ่นนี้
ครับ
สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการเป็นเจ้าของดวงดาวดวงนี้นะครับ มาพบกันได้ครับที่นี่เบนซ์ตลิ่งชันครับ
อ่าขอบคุณพี่ปิงมากๆนะครับก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจรถสไตล์สปอร์ตคูเป้แบบนี้นะครับก็เข้ามาสัมผัสคันจริงได้นะครับมาพบปะกับพี่ปิงได้นะครับโอเคขอบคุณพี่ปิงมากๆเลยครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่าก็มาถึงรุ่นถัดไปนะครับต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่มีความพิเศษมากๆเลยนะครับเพราะว่าจัดอยู่ในตระกูล เอ เอ็ม จี Family นะครับแล้วก็อยู่กับเจ้าหน้าที่ทั้งสองท่านของเรานะครับเป็น เอ เอ็ม จี Salesperson ทั้งสองท่านเลยนะครับสวัสดีครับพี่เอกแล้วก็แก๊ปนะครับสวัสดีนะครับพี่เอกครับวันนี้มีรุ่นอะไรมาแนะนำบ้างครับเชิญเลยครับ
ครับขอบคุณครับนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับพวกเรา ที่โซน Mercedes เอ เอ็ม จี นะครับ และที่ด้านหลังของผมนะครับ กับ Mercedes เอ เอ็ม จี อี ห้าสิบสาม โฟร์ เมติก Plus นะครับ กับขุมกำลังเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี เครื่องยนต์เบนซินนะครับ สไตล์สปอร์ตหรูหราสำหรับลูกค้าที่ต้องการเดินทางหลาย ๆ ท่านเป็นครอบครัว เรียกได้ว่าตอบโจทย์คุณลูกค้าได้อย่างแน่นอนเลยนะครับ
สำหรับคันนี้ค่ะ Mercedes-Benz ซี สี่สิบสาม Coupe เป็นรถสปอร์ตคูเป้ที่ให้ความรู้สึกดุดัน มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน สามพัน ซีซี ตอบโจทย์ลูกค้าที่ชอบความเร็วแน่นอนค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจ Mercedes เอ เอ็ม จี ในรุ่นต่างๆ ก็สามารถเข้ามาชมและพบกับพวกเราที่เบนซ์ตลิ่งชัน ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม แล้วพบกันนะคะ
ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะครับผมขอบคุณนะครับทีนี้ถ้าท่านไหนสนใจรถ Mercedes เอ เอ็ม จี นะครับต้องการมาชมคันจริงต้องการมาทดลองขับนะครับก็ติดต่อทั้งแก๊ปแล้วก็พี่เอกได้เลยนะครับยินดีให้คำแนะนำ จากประสบการณ์ของ เซลล์ Mercedes เอ เอ็ม จี โดยตรงเลยนะครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวเนี่ยวันนี้เราพาชมรถกันหลายรุ่นมากๆแล้วนะครับแน่นอนครับว่าชมรถแล้วก็ต้องมาพร้อมกับแคมเปญด้วยใช่ไหมครับ เดี๋ยวจะมีแคมเปญมาฝากกันนะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายเขารอแจ้งอยู่แล้วครับเราไปพบกันเลยครับ มาพบกับอีกสองท่านนะครับผมสวัสดีครับทั้งสองท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พี่ชัยแล้วก็พี่หนิงนะครับมาเรียกว่ามารอแจ้งแคมเปญดีๆแคมเปญพิเศษสำหรับลูกค้าเบนซ์ตลิ่งชันทุกท่านแล้วอยู่แล้วนะครับผม วันนี้ครับมีแคมเปญพิเศษอะไรมาฝากกันบ้างครับผมเดี๋ยวให้ทั้งสองท่านเนี่ยเป็นผู้บอกกับลูกค้าเลยนะครับ
ครับ ได้ครับสำหรับแคมเปญพิเศษนะครับในงานเนี่ยจะมีดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
ประกันภัยชั้นหนึ่ง warranty สูงสุด ห้า ปีครับผมและมีอะไรอีกครับผม
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะสำหรับลูกค้าที่จองในงานจะได้ gift voucher และมีของแถมพิเศษอีกมากมายค่ะ
เรียนเชิญทุกท่านได้ที่งาน Star Phenomenon The All In Offer ครับ
แล้วพบกันที่เบนซ์ตลิ่งชันนะคะ